โอเคครับมาถ้าเกิดเรามาเจอคลิปนี้เนี่ยแปลว่าเวลาผ่านไปอีกเดือนแล้วนะเร็วมากนะครับเนาะวันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตพอร์ตนะครับประจำเดือน November นะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะก็จะเป็นตอนที่ 6 แล้วถามว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเยอะไหมเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูผ่านๆจากตลาดหุ้นเนี่ยก็เหมือนกับอาจจะไม่ได้แตกต่างมาก แต่ต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอีเวนต์เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ อีเวนต์ที่เกิดเป็นตัวหลักเนี่ยก็คือเรื่องของประธานาธิบดีเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ชนะขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่เขาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกาครับ โดยเฉพาะอเมริกานะก็บวกกันค่อนข้างเยอะนะครับเนาะประมาณสัก 2-3 วันติดเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่เดิมนะครับเนาะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้พุ่งขึ้นทะยานเหมือนกับ 2-3 วันแรกนะครับเนาะถามว่าทำไมนะก็ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความ hype นะครับในคืนที่โดนัลด์ทรัมป์ได้และทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างมีมุมมองเหมือนกันว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะชอบคุณทรัมป์ใช่ไหมครับเนาะแต่ว่านะครับพี่โจเนี่ยเขาก็วาง bomb มาไว้นะครับเนาะก่อนไปเขาก็ฝากจรวดไว้ให้หน่อยก็แสบใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้ทรัมป์จะขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยมันจะดีแน่นอน 100% นะครับเพราะว่ามันยังมีเรื่องของกำแพงภาษีสงครามการค้าอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ไปในทิศทางที่แบบดีแน่นอน 100% เราก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่เขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำงานประมาณสักปี 2 ปี หรือว่าหลังผ่านไป 100 วันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าผลงานเขาออกมาได้ดีเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันพุ่งไปได้ไกลแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงของการ sideway นะครับตลาดก็กำลัง ชั่งใจอยู่ว่าจะใช่หรือว่าไม่ใช่นะครับเนาะเพราะก็ต้องบอกว่าโลกของเราเนี่ยนะครับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมีเขาเหมือนกับระเบิดถ่วงขาไว้อยู่นะครับและหลายคนเนี่ยก็ยังกลัวนะครับว่าเอ้ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันขึ้นมาสูงขนาดนี้เนาะก็ล่าสุดเนี่ยก็คือทะลุ 6,000 ไปแล้วนะครับ S&P 500 ก็เป็น all time high อีกแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่กล้าลงแบบเต็ม steam นะครับเนาะยังมีการแบ่งเงินเอาไว้บางส่วนเผื่อรอช้อนแปลว่าคนเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจ 100% กับตลาดหุ้นอเมริกานะครับเนาะซึ่งพอร์ตของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าพอร์ตของเรา 4 ตัวนะครับ McDonald's Coke P&G นะครับ3ตัวเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ไม่ได้อะไรกับตัวเศรษฐกิจเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นมา ก็ไม่ได้เอฟเฟกกับพอร์ตเราเท่าไหร่ อันนี้ตามตรงนะครับเนาะจะมีแมคโดนัลด์เท่านั้นเองที่โดนเรื่อง E. coli ไปเดือนที่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ลงอะไรต่อแล้วก็น่าจะเรื่องเคลียร์แล้วนะครับเนาะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาจจะเรียกว่าข้อดีก็ได้นะสำหรับพอร์ตแบบนี้นะครับสาย defensive แต่ข้อเสียก็คือเห็นไหมครับ ชาวบ้านเขาขึ้นกัน all time high เราก็อยู่ประมาณนี้เป็นตู้ ATM นะครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะอันนี้เป็นเล่าภาพรวมที่ผ่านมานะครับว่าเดือน November หรือว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจะได้ recap เรื่องราวกันทันนะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับตามสัญญาเนาะผมเนี่ยได้ไปทำการนะครับเลือกหุ้นตัวที่ 5 มาแล้วนะครับเนาะคือต้องบอกตามตรงว่าเลือกยากมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าใจผมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับเนาะเพราะโอเคได้เรื่องของการ hedging นะครับเนาะแต่พอเราส่วนใหญ่เนี่ยอยู่อเมริกา ถ้าลงฝั่งไทยบ้างมันก็จะลดความเสี่ยงไปได้บ้างอะไรนะครับเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของสกุลเงินไทยบาท USD อีกนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าผมก็ค่อนข้างชอบนะครับแต่ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าดามเนี่ยมันติดปัญหานะว่าเราไม่สามารถซื้อเศษหุ้นไทยได้นะครับเนาะแต่ ถ้าเกิดจะซื้อหุ้นไทยทีเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะ ซึ่งมันก็อาจจะหลุดคอนเซปต์ในการจัดพอร์ตช่องของเราไปก็เลยไม่เอานะครับเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าหุ้นตัวที่ 5 ของผมเนี่ยผมเลือกตัวอะไรเข้าพอร์ตนะครับเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับลองเดากันมานะว่าแบบผมเนี่ยถ้าเกิดจะหยิบเข้าพอร์ตนี้นะผมจะเลือกหุ้นแบบไหนเข้ามานะครับเนาะ นะครับอ่ะเราจะเริ่มต้นโดยการมาอัปเดต performance port ก่อน แล้วก็จะค่อยๆซื้อหุ้นกันไปทีละตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะอัปเดตรายชื่อนะครับ ตัวแรกก็คือ MCD เนาะ McDonald นะครับ ตัวที่2เนี่ยก็คือ Microsoft นะครับ MSFT ตัวที่3เนี่ยก็คือ KO นะครับCoca-Cola แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ P&G นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราเว้นชื่อ ไว้ให้ตัวที่ 5 กันนะครับซึ่งตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวของ McDonald เนี่ยเดือนนี้นะครับยังบวกอยู่ประมาณ 8.30%นะครับอ่ะอันนี้คือ status พอร์ตของเรานะ ตอนนี้เนี่ยพอร์ตของเรานะครับมีมูลค่าอยู่ที่ 19,590 บาทนะครับนะเป็นไง เริ่มต้นจากเงินไม่เยอะนะครับนอกวันละเดือนละพันสองพันนะครับ ตอนนี้ก็ถึง 20,000 แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ลงทุนตามกันไปเนี่ยก็คิดว่าพอร์ตน่าจะเริ่มเห็นดอกเห็นผลพอสมควรแล้วนะครับเนาะก็ keep going นะครับลงทุนกันไปเรื่อยๆในระยะยาวนะ McDonald's เนี่ยตอนนี้นะครับยังบวกอยู่ 8.30%ครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเงินนะครับซื้อหุ้นตัวละ 14.5 นะครับเนาะเพราะว่าตัวของ USD เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดือนที่แล้วเท่าไหร่ก็จะซื้อประมาณเดิมนะแป๊บหนึ่งนะครับ 14.5 แบบนี้นะครับเนาะซึ่งเวลาผมซื้อหุ้นเนี่ยผมก็จะซื้อเป็นสกุลเงิน USD ไปเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเงินของผมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในบัญชีของตัว ดาม FCD นะครับเนาะก็จะเป็นบัญชีแบบนี้นะครับเวลาที่เราถือเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยกลับมาด้วยประมาณ 5% นะแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวของ อัตราดอกเบี้ยได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์อัตราดอกเบี้ยโลกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นขาลงนะครับเนาะอันนี้ซื้อหุ้นเสร็จแล้วนะครับเนาะแมคโดนัลล์ 14.5 ดอลลาร์อ่ะเมื่อกี้หมายต่อเนาะเพราะว่าดอลลาร์ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นขาลงนะถ้าเกิดว่าดามเนี่ยเขายังจะจ่ายดอกเบี้ยที่ 5% อยู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นขาลงได้วันนี้เนี่ยฝากได้ประมาณสัก 5% ในอนาคตเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสัก 4.75 4.5 ประมาณนี้นะ อันนี้ผมเดานะครับเนาะตัวแรกผ่านไปกับ McDonald นะครับ ตัวที่ 2 นะครับก็คือตัวของ MSFT นะครับแป๊บหนึ่งนะ Microsoft นะครับ ตอนนี้ในพอร์ตเราเนี่ยติดลบอยู่นะครับ 2.59% อันนี้เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า Microsoft เนี่ยพอร์ตเราเนี่ยดอยค่อนข้างเยอะนะครับเนาะพอเราซื้อปุ๊บเดือนถัดมากลายเป็นอะไรครับ เดือนสิงหาคมก็จะเป็น Black Monday ไปก็ตกติดลบประมาณสักลบ10ลบ9ลบ8นะครับเดือนนี้เนี่ยเหลือลบ 2.59 แล้วซึ่ง Microsoft เนี่ยก็จะซื้อเท่ากันนะครับที่ 14.5 ดอลลาร์นะครับ กดซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Microsoft เนี่ยพื้นฐานก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วบริษัทใน Magnificent Seven เนี่ยก็จะเน้นการลงทุนนะครับจ่าย CAPEX นะเกี่ยวกับพวก Data Center ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปดูในงบการเงินเนี่ยก็จะเห็นว่าพวก Magnificent Seven เนี่ยจะเป็นช่วงของเงินสดที่ออกจากบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับเป็นช่วงของการลงทุน ซึ่งถ้าเกิดว่าลงทุนไปแล้วมันเกิดในอนาคตหุ้นก็น่าจะไปได้ไกล แต่ถ้าเกิดว่า Data Center เนี่ยมันไม่ใช่นะครับเนาะไอ้เงินที่จ่ายไปเนี่ยมันก็อาจจะโดนผู้ถือหุ้นเนี่ยลงโทษได้นะครับเนาะแต่นี่ส่วนตัวแล้วกันนะว่าผมว่า Data Center เนี่ยมันเป็นของจริงแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ความต้องการใช้ Data Center เนี่ยมันค่อนข้างมีสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนเชิงธุรกิจที่สำคัญนะครับเนาะสำคัญมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยบริษัทของใครนะครับที่ทำงานแล้วไม่มี AI นะครับสู้กับอีกบริษัทหนึ่งที่ใช้ AI เนี่ยผมบอกเลยว่าสู้ยากนะครับเนาะคนนึงทำงานไวกว่า ยังไงลูกค้าก็เลือกเจ้าที่ไวกว่าถูกกว่านะครับเนาะโอเค Microsoft ผ่านไปแล้วนะครับ ตัวที่ 3 คือ KO นะครับ KO เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าลงไปเพราะอะไรเนี่ย ผมก็เอาพูดตามตรงนะ ผมว่าก็แค่ขายทำกำไรนะครับเนาะตัวพื้นฐานธุรกิจเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำก็ขายเหมือนเดิมนะครับเนาะก็อาจจะมีการขายทำกำไรไปบ้าง อาจจะไปลงหุ้นตัวอื่นนะครับเนาะจากเมื่อก่อนเนี่ย KO เราบวกประมาณสัก 6-7%เนี่ยตอนนี้นะครับเป็นติดลบ 3.87%แล้วนะครับ ติดลบ 3.87%นะถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับจากบวกตัวต้นๆของพอร์ตเลยนะครับเนาะซึ่ง KO เนี่ยเราก็จะซื้อเหมือนเดิมนะครับที่ 14.5 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับ ขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเนี่ยจะเน้นตัวหุ้นที่อาจจะไม่ได้เน้น growth มากนะครับเนาะอาจจะมี growth ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Microsoft แต่ Microsoft เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ Magnificent Seven ตัวอื่นอย่างพวก Amazon Nvidia เนี่ยสำหรับผมนะถือว่า growth น้อยกว่านะครับเนาะถือว่าค่อนข้างอ้วนอ่ะค่อนข้างช้ากว่านะก็ เน้นสายแบบนี้ดีกว่าสำหรับพอร์ตที่น่าจะเหมาะกับทุกๆคนนะครับเนาะหมายถึงว่าใครมาดูแล้วก็พอที่จะหยิบเป็นแนวทางได้นะครับอาจจะไม่ต้องหวือหวามากแต่ก็ไปด้วยกันได้นะครับเนาะซึ่งโค้กเนี่ยมันก็เป็นหุ้นสไตล์ช้าๆอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่สามารถโต 100% 200% ได้อยู่แล้วนะครับพื้นฐานเหมือนเดิมเราก็ซื้อต่อนะครับเนาะตัวที่4นะครับ P&G P&G เนี่ยเดือนนี้เนี่ยมาแรงมากนะครับเนาะบางคนเนี่ยก็ให้เหตุผลไปนะครับอันนี้เนี่ยตลกมากนะคือ P&G เนี่ยเป็นหุ้นที่โดนข่าวร้ายเยอะที่สุดในพอร์ตของผมนะครับถ้าไม่นับว่า McDonald's เนี่ยโดน E. coli นะครับเนาะคนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเปิดข่าวทุกวันนะครับจะต้องเจอข่าวแล้วว่าคนข้างในขายหุ้น P&G นะครับวันนี้ผู้บริหารขายหุ้น P&G performance ตก P&G แย่แล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนาะจนกระทั่งนะครับอยู่ดีๆเนี่ย P&G มันขึ้นมานะครับเนาะเดือนนี้เนี่ยบวกมา 6.53% นะครับ บวกมาเกือบจะแซงแมคโดนัลล์นะครับเนาะบวกมาปุ๊บข่าวเปลี่ยนเลยนะครับเนาะกลายเป็น P&G มาแรงเงินเข้า P&G performance ดีอนาคตสดใสนะครับโอ้โหผมก็ <sighs> นะครับเนาะข่าวมันก็ไหลไปเรื่อยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยตัวพื้นฐานธุรกิจมันก็เหมือนเดิมนะครับอืดๆแบบนี้แหละก็ขายแชมพูขายสบู่ไปนะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยเราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ย P&G จ่ายปันผลให้เรามานะครับ 0.75 นะครับเนาะ 0.75 เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยจะลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ยเดือนละประมาณสักเดือนนี้ 14.5 เนาะเดือนนี้เนี่ยได้ปันผลมาด้วยแล้วก็จะเอาปันผลเนี่ยย้อนกลับไปลงทุนนะครับเนาะก็จะกลายเป็น 15.25 นะครับวันนี้ลิ้นพันๆนะครับเนาะFCD นะครับ 15.25 นะครับถ้าเดือนไหนเนี่ยที่หุ้นจ่ายปันผลมาเราก็จะเอาย้อนกลับไปซื้อหุ้นนะครับไม่ต้องรีบเอาเงินออกมาใช้เราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียภาษีเงินปันผลที่ไทยนะครับเนาะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังรอคลิปเกี่ยวกับภาษีพวกหุ้นต่างประเทศขายแล้วได้กำไรมีเงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจัดให้ในปีหน้านะครับเนาะรอรอบภาษีหน้าก่อนจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับ P&G หุ้นตัวที่5นะครับเนาะไฮไลท์คลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมเลือกมาทั้งหมดนะผมจะเล่าแคนดิเดตให้ฟังก่อนนะครับเนาะตัวแรกก่อนเลยนะครับคือ Amazon นะครับเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยผมอาจจะพูดหลายชื่อนะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมสรุปมาแล้วนะครับตัวแรกที่ผมจะเลือกนะครับคือ Amazon นะครับแต่สุดท้ายไม่เลือกนะครับเพราะว่าเอาเหตุผลที่เลือกมาก่อนนะ Amazon เนี่ยคือ ผมอยากได้หุ้นในพอร์ตนะครับที่มีขานะครับไปเอี่ยวๆกับธุรกิจอวกาศนิดหน่อยนะครับเนาะซึ่งอวกาศเนี่ยมันก็มีหลายบริษัทนะเช่นพวก SpaceX Rocket Lab Heico ใช่ไหมครับเนาะอ่ะ Boeing นะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวของ Amazon นะครับซึ่ง Amazon เนี่ยมันก็มีโปรเจกต์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมหรือว่าจรวดถามว่าทำไมผมถึงจะเลือก Amazon ในตอนแรกนะครับเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจอวกาศนะครับจะทำแต่อวกาศอย่างเดียวเลยซึ่งไอ้ธุรกิจอวกาศอย่างเดียวเลยเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงมากเนาะเพราะส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยยังทำกำไรไม่ค่อยได้นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะว่าไอ้พวกธุรกิจล้ำๆมาเปลี่ยนโลกแบบอวกาศแบบนี้เนี่ย มันยังทำเงินทำกำไรไม่ได้หรอกนะครับเนาะมันต้องเป็นช่วงของการเอาเงินเจ้าของเก่าเอาเงินคนนู้นคนนี้มาเผาเพื่อสร้างนวัตกรรมก่อนนะครับซึ่งความอันตรายของหุ้นพวกนี้เนี่ยมันคือ เราไม่รู้ว่าอุตสาหกรรมนี้จะเกิดจริงหรือเปล่าอย่างอวกาศอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเหมือนเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วก็ได้ที่มันก็ดับไปนะครับเนาะเราไม่รู้เลยอันนี้มันไม่มีใครรู้จริงๆนะครับเนาะหรือถ้าเกิดอุตสาหกรรมอวกาศมันเกิดมันบูมขึ้นมาจริงๆเป็น the next AI นะครับเนาะแต่ตอนนี้เป็น AI ธีมข้างหน้าอาจจะเป็นอวกาศใช่ไหมครับเนาะคำถามก็คือใครจะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับเนาะแต่ Amazon เนี่ยมันเหมือนกับธุรกิจที่บ้านอะที่พื้นมันนะครับบนโลกเราเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะมีรายได้จาก e-commerce รายได้จากพวกทีวีนะครับรายได้จาก Data Center รายได้จากพวก Cloud นะครับถือว่ามีเครื่องปั๊มเงินค่อนข้างโอเคแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเงินนิดหน่อยไปทำธุรกิจอวกาศสมมุติว่าเขาสำเร็จขึ้นมาเขาก็กลายเป็นผู้นำแต่ถ้าเกิดว่าเขา fail เนี่ย มันก็ยังมีธุรกิจเก่าๆนะครับที่ยังช่วยได้อยู่ผมว่ามันก็เป็นหุ้นในธีมอวกาศที่ผมน่าจะไว้ใจมันมากที่สุดนะครับเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้หยิบ Amazon นะครับเนาะเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเราหยิบ Amazon มาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าพอร์ตนี้เนี่ยจะมีหุ้น Magnificent 2 ตัวนะครับก็คือ Microsoft กับตัวของ Amazon ซึ่งมันอาจจะทำให้ภาพรวมของพอร์ตเนี่ยน่าจะค่อนข้างผันผวนเกินไปจนหลุดธีมนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอตัว Amazon เนี่ยมันอาจจะหลุดธีมนิดหน่อยนะว่าธีมเราเนี่ยมันอาจจะเป็นในมุมมองของพอร์ตตู้ ATM นะครับเนาะค่อยๆสร้างตู้ ATM ผลิตเงินสดออกมาให้เราเรื่อยๆแต่ว่า Amazon เนี่ยนโยบายของเขาเนี่ยจะเน้นเอาเงินมาพัฒนาธุรกิจหลังบ้านซึ่งการจ่ายปันผลเนี่ยมันจะจ่ายชาติไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะมันก็คงพัฒนาหลังบ้านของมันไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นหุ้นที่ดีแต่อาจจะหลุดธีมไปนิดหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในพอร์ต growth อะไรเงี้ยน่าจะน่าสนใจนะครับเนาะก็เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆละกันนะผมว่า Amazon เนี่ยน่าสนใจนะครับเนาะอันนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับเนาะแค่มาแบ่งปันมุมมองของผมนะครับเนาะหุ้นตัวที่2นะครับเนาะหุ้นตัวที่2ของผมเนี่ยก็คือ Meta นะครับเนาะ ถ้าถามผมเนี่ย Meta เนี่ยอาจจะมีความค่อนข้าง safe กว่าตัวของ Amazon นิดหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าธุรกิจ Meta เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งกว่า Amazon นะครับ Amazon เนี่ยได้กำไรมาเนี่ยยังเอากำไรไปพัฒนาหลังบ้านนะครับแต่ว่า Meta เนี่ยได้กำไรมาเนี่ยเขาเริ่มเอาไปซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะเริ่มเอามาจ่ายปันผลถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของความเข้ากันกับพอร์ตเนี่ย Meta จะดูเหมาะสมกว่านะครับเนาะแล้วก็ valuation เนี่ยหรือว่ามูลค่าของธุรกิจเนี่ยยังไม่ได้สูงเกินไปนะ PE ประมาณสัก 20 ปลายๆอย่างเงี้ยก็ถือว่ากำลังสวยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมาหลายเท่าแล้ว แต่ผมว่ามันไม่ได้แพงเกินไปละกันนะครับ แล้วก็พวกตัวของ Facebook Instagram อะไรพวกนี้มันเป็นธุรกิจที่กำไรสูงมากนะครับ การขายอากาศ ขายพื้นที่โฆษณานะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าถึงแม้ว่ามันจะดีเนี่ย แต่พอเราเอา Magnificent 2 ตัวเข้ามาในพอร์ตเนี่ย มันก็อาจจะผันผวนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะหยิบเข้ามาเนี่ย ผมอาจจะต้องพิจารณาเอาทองคำเนี่ยเข้ามา คานอำนาจความผันผวนของมันด้วยนะครับเนาะ สุดท้ายเนี่ยเอาเนี่ยผมสรุปให้เลยแล้วกัน หุ้นที่ผมเอาเข้ามานะครับเนาะก็คือหุ้น V หรือว่า Visa ครับ ต้องบอกก่อนว่าหุ้น Visa เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมเคยไม่ชอบนะครับเนาะคือถามว่าธุรกิจมันแย่ไหมต้องบอกว่าไม่แย่นะครับเนาะหุ้นมันไม่แย่เลยนะครับหุ้นวีซ่าเนี่ยจุดเด่นของมันคือตัวอัตรากำไรนะครับเนาะชาวบ้านเนี่ยอย่างที่บอกกันไปนะครับว่ามาตรฐานธุรกิจเนี่ยกำไรสุดท้ายเนี่ยควรจะประมาณสัก 10%นะครับเช่นหารายได้ 100 บาทกำไรเข้ากระเป๋าเนี่ยมันควรจะประมาณสัก 10 บาทนะครับเนาะคือพออยู่ได้นะครับถ้า 20 เนี่ยถือว่าเทพนะครับเนาะ40 50 เนี่ยคือตัวท็อปเลยนะครับซึ่งวีซ่าเนี่ยอัตรากำไรเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 51 นะครับเนาะขายของ 100 บาทได้กำไร 51 บาท ตอนนี้เนี่ยมันขยับมาเป็น 52 53 54 หุ้นที่เป็นอัตรากำไรขาขึ้นแบบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบใช่ไหมครับตอนแรกเพราะว่า ผมมองว่าวีซ่าเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นกังวลนะครับเนาะก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจละกันนะคือตัวธุรกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ growth boom boom เหมือนพวก tech นะครับเนาะอาจจะไม่เท่ากับ Microsoft ไม่เท่ากับพวก Nvidia นะครับอันนี้พูดตามตรงในมุมมองของผมนะซึ่งมันก็อาจจะเป็นตัวปั๊มเงินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็มันดูไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาแล้วนะในมุมมองของผมนะครับเนาะแล้วก็เทรนด์ของโลกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น บางทีตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันดันเพราะว่า Magnificent Seven นะครับเนาะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดี คนไม่ได้มีกำลังจับจ่ายใช้สอยเนี่ย number of transaction เนี่ยหรือว่าแบบการจับจ่ายใช้สอยบนโลกนี้เนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างตะกุกตะกัก ซึ่งวีซ่าเนี่ยมันหากินกับจำนวนการทำ transaction นะครับเนาะยิ่งคนจับจ่ายใช้สอยเยอะวีซ่าเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์เยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพของตะกุกตะกักอะไรเงี้ยวีซ่าก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับเนาะแต่ผมเนี่ยก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมาะกับพอร์ตของเรานะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหมครับเนาะอัตรากำไรสูงนะครับเนาะโอเคเศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ดีมาก แต่หุ้นมันก็คงไม่ได้แย่ไปมากสักเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือ เรื่องของ stock repurchase นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยหยิบหุ้นวีซ่าเนี่ยไปพูดเต็มๆในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันมันจะยาวมากนะครับเนาะจุดเด่นของวีซ่าที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาเอากำไรที่ได้มานะครับเนาะเขารู้แล้วแหละว่าธุรกิจของเขาเนี่ยอาจจะไปไหนได้ไม่ไกลเท่าดาวอังคารชาวบ้านเขาแล้วแหละนะไม่เหมือนกับพวกอวกาศไม่เหมือนกับพวก AI นะครับเนาะเขาเอาเงินส่วนใหญ่เนี่ยมาซื้อหุ้นคืนนะครับเนาะทำให้หุ้นของเขาเนี่ยมันสามารถไปได้นะครับเนาะปันผลต่อหุ้นเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่ง แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการความหวือหวามากนัก แต่ว่าธุรกิจยังดีอยู่นะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ตัดสินใจแล้วว่า หุ้นที่น่าจะเหมาะกับพอร์ตนี้เนี่ยผมขอเลือกเป็น V หรือว่า Visa ละกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเพิ่มหุ้น Visa เข้าไปนะครับโดยที่เราจะซื้อหุ้นในราคาเท่ากันนะครับที่ 14.5 เหรียญนะครับ ซื้อเหมือนเดิมนะครับ Dime FCD เนาะ โอเคครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อหุ้น Visa นะครับที่ เดือนละ 14.5 เหรียญนะครับเนาะไม่ใช่ที่เหรียญไม่ใช่ที่หุ้นละ 14.5 เนาะนะครับ โอเคครับเรียบร้อยเราก็จะได้หุ้นตัวที่ 5 มาแล้วเป็น Visa นะครับเนาะก็ถือว่าอาจจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้ growth อะไรเยอะหรอกนะครับเนาะอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากตัวเศรษฐกิจช่วงนี้มากเท่าสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ดีมากขนาดนั้น แต่ก็มุมมองของตัวธุรกิจเนี่ยถือว่ากำไรดีกำไรเติบโต แล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่อง คนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับเนาะอันนี้ในมุมมองของผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมองว่าหุ้น V เนี่ยดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับเนาะก็คร่าวๆวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตพอร์ตประมาณนี้นะทำให้ในเดือนนึงเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราจะเพิ่มเงินเข้าไปในพอร์ตนะครับเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยก็จะกลายเป็นเดือนละ 2,500 บาทนะก็อาจจะต้องใช้งบมากขึ้นนิดหน่อย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ตามอยู่และรู้สึกว่า 2,500 บาทต่อเดือนเนี่ยมันอาจจะหนักเกินไปนะครับเนาะก็พิจารณาปรับสัดส่วนได้แล้วแต่คนนะครับเนาะผมไม่ได้ซีเรียสเลยว่าคุณจะลงทุนมากลงทุนน้อยแค่ไหนนะครับขอแค่ลงทุนแล้วก็ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ 2 อย่างนะครับเนาะเริ่มแล้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจลงทุนในหุ้นอเมริกาแบบนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับไปหาข้อมูลได้ใน Investing Pro ไปโหลดได้ในแอป Dime อะไรพวกนี้ผมขี้เกียจพูดแล้วนะก็ไปดูได้นะครับพวกแอปที่ผมใช้ใต้คำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ